ฟินเฟอร์วันนี้นะคะ เรามาไกลถึง
หัวหินครับ เราอยู่ที่ Holiday Sunset Private Pool Villa หัวหินครับ
ใช่แล้วนี
วู้ เอาโดนมั่วหมดเลย
่สระว่ายน้ำของบ้านเรามีสไลเดอร์ด้วยนะจ๊ะ
นี่ฮะ มีสไลเดอร์ด้วยวู
และแน่นอนนะคะ
้
มาหัวหินแบบนี้นะคะ ปิ้งย่างต้องมานะคะ
ต้องซีฟู้ดครับ
ของทั้งหมดจาก
มาวินซีฟู้ดครับผ
เย่ของเราเองนั่นเอง
ม ใช่ครับเดี๋ยวเรามาลุยกันครับ ทุกอย่างเพียบมาก
เริ่มจากอะไรดีคะคุณเริ่มได้เลยนะคะ
มา
ตอนนี้ค่ะ
มาเริ่มเลยนะครับเริ่มที่หมึกศอกเลยละกันมาลงไปเลยตัวแรก
นี่มาดูซิหมึกศอกของมาวิน
หมึกศอกของมาวิน
มาวินซีฟู้ดมันใหญ่ขนาดไหน
ซีฟู้ด ตัวเท่าศอกจริง
ศอกจริงๆนะจ๊ะ
ใช่ครับ แล้วก็นี่ครับหมึกหอมหมึกหอมนี่คือหมึกหอมเซลล์นะ คือแบบ มันมาสดๆแล้วน็อกเลย เพราะฉะนั้นตัวมันจะใสแนวอย่างนี้เลยครับ ลงไปย่างเลยแบบนี้ลุย
อืม
แล้วก็นี่นะครับนี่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 
อันนี้คืออะไร
ลายเสือลายเสือลายเสือ กุ้งลายเสือต้อง
ลายเสือนะคะ
ย่างแบบนี้ไซส์แปดถึงสิบตัวโลครับ ตัวใหญ่ๆ ลงไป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 
ลำบึกทุกตัวนะคะ
จ้ะเดี๋ยวเรามาลุยเดี๋ยวเรามาดูต่อครับ
นี่นะคะ
นี่หมึกของเราครับ ตัวเต่งๆน่ากินมากสดสุดๆพูดเลย
น่ากินอ่ะ
แล้วนี่หมึกหอมนะครับ
นี่เราเริ่มกันตั้งแต่ขั้นตอนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไซส์แบบ
เผาถ่านเลยนะ
เผาถ่านเลยครับ ลุยเลยนี้ สุดจริงสุดจริงพูดเลย
ได้แล้วนะคะ กุ้งของเรานะคะ
นี่กองทัพลายเสือนะครับ สดสดตัวเต่งๆถูกต้อง
ลายเสือเนื้อแน่นๆเลย เตาเราร้อนระอุมากนะจ๊ะ
พร้อมลุยครับนี่
แกงถัดมาของเรานะคะ ประกอบไปด้วยหอยเชลล์นะคะและอันนี้หมึกอะไรคะหมึกไข่
แล้วก็หมึกไข่แดดเดียวครับ ครับวางชีสลงไปนะครับนี่เราใช้เชดดาร์ชีสนะคราวนี้ไม่ใช่ใช้มอสซาเรลล่า
ชีสลงไปนะคะ นี่พอละลายแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
ดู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 ความปูปะปูปะ ลงไปเล
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด
ยความแซ่บ ดังป้องเลย
เข้มข้นสุด
สุดๆนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ๆเริ่มที่อะไรดีคะ
นี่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 กรรเชียงพายปู คือกรรเชียงปูแหละจะบอกว่าของปูจังหวัดตราดของเรานะครับ หวานฉ่ำมากแบบ
หวาน พูดเลยหวานมาก
หวานสุดๆหวานสุดๆ
ใครเคยไปเกาะช้างหรือไปตราดนะคะ
เวลากินแบบนี้นะฮะมาความฟินขั้นสุดครับลุยครับ
จะรู้เลยว่ามันหวานจริงๆ
หวานเจอครับโคตรดีเลยวันนี้ อร่อยมาก
คือถ้าเป็นเด็กๆก็กินเปล่าๆได้เลยเนาะเนื้อปูมันหวานอยู่แล้ว
อืม ใช่คลุกข้าวอร่อยมาก
และอันนี้คือหมึกนะจ๊ะ
หมึกศอกนะครับอันนี้หมึกศอกหมึกศอก นี่ วงหนาๆน้ำจิ้มแซ่บๆลุยฮะ
อือหือ ริมสระว่ายน้ำแบบนี้กับอาหารซีฟู้ดบ้าบอ
หนักหนักมากเลย อืม นี่หมึกหอม
มันต่างกันไหมรสชาติหมึกหอมกับหมึกศอก
อืม จัง หมึกหอมอะเนื้อมันจะหนาจะหวานมาก เนื้อ แล้วความเป็นหมึกเซลล์หมายความว่า ตอนจับมาอ่ะยังมีชีวิตอยู่แล้วก็เอาเอาเขาใส่ถุงแล้วก็แช่ฟรีซเลยเพราะฉะนั้นจะสดสดกว่านี้ไม่มีแล้วครับลุยฮะ
น็อกเลย เขาจะเรียกว่าหมึกเซลล์นะคะ
อืมอืม เยี่ยมมาก
บ้าจริง
เนื้อ หอยเชลล์ย่างเนยเอ้ยแม่ หอยเชลล์ใส่ชีสหอยเชลล์ย่างชีสเนี่ยแบบอื้อหือ ดูดิฮะ
หอมๆนะคะ สดและหอม
ชีสหอมหอยเชลล์เด้งๆหวานๆกรึบๆน้ำจิ้มซีฟู้ดตาย อื้อหือมันดีสุดมาก
หมึกไข่หมึกไข่เออเรามีอะไรมาหั่นไหมให้ดูไข่ข้างในไหม มือเลยเหรอคะ
ขออนุญาตนะครับที่ออกมานี่ไข่ล้วนๆเลยฮะนี่
นี่
นี่คือไข่ล้วนๆเลยนะครับจริงๆเอาไปผัดกะเพราเลยก็ได้หรือเอามาย่างหรือเอาเอาไปทอดก็อร่อยมากแล้วครับ
แต่นี่แหละเรากินจิ้มกับซีฟู้ดนี่แหละเลิศ
กับซีฟู้ดมาทะเลต้องย่างครับต้องย่างซีฟู้ดหยอดไปแบบนี้เดี๋ยวงับเลยมา
บ้าบอมาก
ลุยครับ ไข่เต็มปาก อร่อยถ้าเอาไปทอดนะยิ่งหนึบยิ่งมันมากเลย
เออผัดกะเพราคือเด็ด
ใช่ เลยต่อ นี่
เจ้ง
ชาบ๊วยขอแกะกันนะครับ
ไซส์แบบอย่างบิ๊กอะ
จริง ดูมันดูมัน ควันยังขึ้นอยู่เลยอ่ะโอ้โห ขอดูดหน่อย ชอบมากเลยอ่ะซีฟู้ดใส่แบบนี้นะฮะแล้วก็ดูดเลย
บ้าจริง
แชบ๊วยพูดที่หวานฉ่ำมากพูดเลยแชบ๊วยนะแค่นึ่งเอาอร่อยแล้วหรืออบเกลือก็ได้ดีมากๆได้หมดเลย
ย่างอบวุ้นเส้น
จะบอกว่าไซส์นี้ได้แบบ โอ้โหตัวแบบเป้งมาก
เรามีหลายไซส์นะคะสามารถบอกได้ว่าอยากได้ไซส์ไหนนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วเวลาขายแล้วไม่ขายทั้งกิโลก็ได้เราขายแบบครึ่งกิโลก็มีนะครับเผื่อซื้อไปลองชิมก่อนเผื่อติดใจค่อยกลับมาสั่งใหม่นี่แบบนี้
เราหาให้ได้ทุกไซส์เลย
มา สวัสดีครับนะครับลุยฮะ
เด้งเลยไหม
ยังตัวป่อนมากนั่นมาก โห ยอด หืม ฟินมาก เนี่ย ลายเสือ
เนี่ยใหญ่ไหม
อืม
ดูความ ดูความยิ่งใหญ่นี้นะจ๊ะ
อืม เอ้ยแม่มาเนี่ยทำเนื้อมือ ใหญ่มาก ลายเสือในเวลาย่างอร่อยมาก
คุณดูอร่อยจริงค่ะ
มันหวานนะน้ำน้ำน้ำกุ้งมันมันหวานอยู่ เวลากินลาย
ลายเสือเนื้อมันจะกรอบกว่านะ
ใช่ลายเสือเวลากินนะชอบใช้ประมาณแบบแปดตัวสิบตัวโลกำลังดีเพราะว่าเนื้อมันจะไม่
ไม่แข็งไปอ่า
ไม่กระด้างเกินไปใช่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  ไปปากนิดนึงแล้วเวลากินนะฮะขอไปสองคำนะอันนี้ อือหือแบบนี้ เฮ้ยน้ำจิ้มเราแซ่บมากแซ่บจริงๆเด็ดสุดๆพอดีคำครับลุยฮะ
ก็คุณกินพริกขนาดนี้ต้องแซ่บแล้วล่ะค่ะ เราใส่พริกไปให้ทุกขวดแน่นๆนะคะ
อืม
ใช่เลย
มาวินซีฟู้ดนะครับสุดยอดจริงเฉียบการันตีความแซ่บเดี๋ยวอบคุณว่าดีฮะ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะลงสไลเดอร์
พรุ่งนี้เจอกันสไลเดอร์จ้ะ
เจ๋งครับ
ไฟวิบวับข้างในนั่นคืออะไร
อืม